สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าตู้ครับ FC งวดที่ผ่านมาครับ 7979 รวยยกช่องเนาะครับ FC มื้อนี้งวดนี้ครับสิให้รวยอีกครับ ตอนนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมาถึงบ้านน้าตู้เป็นที่เรียบร้อยครับ FC เนาะ อุ้ยครับ ฝันเห็นปู่พญานาคครับ โผล่ขึ้นมาจากโพนเด้ โผล่ขึ้นมาจากโพนอยู่ตรงหน้าครับ หน้าน้าตู้เองนี่แหละครับ FC พญานาคสามโต พญานาคครอบครัวพ่อแม่ลูกว่าสันครับ มาบอกเลขน้าตู้สามโตครับสามโตบนสองโตล่าง งวดวันที่1 กุมภาพันธ์พศ2568นี่ครับ น้าตู้อยู่ในบ้านเด้อครับ ตอนนี้ เดี๋ยวสิพาไปสอบถามว่าพญานาคมาบอกตัวไหนเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนะไม่เด้อครับผุนอยู่ทั้งผุนล่ะครับ ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้าตู้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
ฝันเห็นพญานาคใหญ่ว่าสัน ฝันเห็นพญานาคใหญ่บุกขึ้นมาเลยบ่ครับน้าตู้เว้าสู่ฟังนะครับ
ครับ ผมลงไปให้หน้าครับอยู่หันมีโพ่นบักใหญ่นะเนาะ อยู่หันมีโพ่นบักใหญ่มีกกขามอยู่หกเจ็ดต้นอยู่โพ่นนั่นน่ะ
คนกกขามใหญ่
ครับโพ่นกกขามใหญ่
ครับ
ไปแล้วผมไปนั่ง เด่นอิงโพ่นอยู่หันน่ะ มันพญานาคพะโวขึ้นมาน่ะ
ว้าย
พญานาคสามตัวคนใดวะ
พญานาคสามโตว
ครับ พ่อแม่ลูกพญานาคนั่น
พญานาคนั่น
ครับ
พ่อแม่ลูกพญานาค
ครับ
ว้าย
สงสัยสิเป็นพญานาคครอบครัวผมว่า
โผล่ขึ้นมาจากไสครับน้าตู้
โผล่ขึ้นมาจากโพ่นใหญ่ๆเลยผมไปนั่งอิงอยู่
โพ้นขามนั่นบ่ครับ
ครับ
คือสร้างว่าแต่บาทนี่เขาเถอะ
โผล่ขึ้นมายังผมก็เลยว่านะเนาะโผล่ขึ้นมาเห็นหยังผมเลยว่านะ
ครับ
โผล่ขึ้นมาสามตัวเลยแล้ว ซื้อเลขว่าหันเป็นหยังคือบ่ถือเพิ่นว่านะ บ่ถือแล้วบ่ได้ซื้อบ้านเลขที่มันออกอยู่บ้านเลขที่ก็เลยว่านะ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันออกอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะมันก็ออก
อ๋อเดี๋ยวว่าผีเนี่ยต้องมี
มันออก
นี่ครับผม
79ครับมันออก79ผมบอกพญานาคกับว่าโอ้ยแต่ว่าวันนี้พ่อพญานาคว่า ว่านี่เอาดิล่ะสิเอาให้เพิ่นว่า ให้ตัวไหนล่ะครับผมก็เลยถามเนาะ ไม่สามตัวได้สิให้นี่
โอ้
พ่อพญานาค
พอพญานาคเพิ่นว่า
ตัวบักใหญ่ สีเขียวสีทองนะผมบอกกันว่าพ่นน้ำมาพร้อมได้เดียวนี่ผมว่ามันพ่นพิษพุ่นน่ะเป็นน้ำออกมาจากปากจนสิโหงพ่นตัวนั้นนึงมาน้
โอ้ตัว
โอ
ำพ่นออกมา
้
พ่นออกมาเลย เห็นตัวเลขสามตัว
มันเป็นแบบว่าเพิ่นพ่นออกมาเป็นตัวเลขหรือว่าไปถือโพ่นแล้วมันสิตัวเลขขึ้นวางโพ่นจังซี่บ่นะตู้
ครับ ครับ
อ๋อ
บ้านนี้พ่นขึ้นมา เห็นเด็ก378ครับ
378
ครับ
378งวดหนึ่งหันออก79ก็เป็นไปได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
มาลูกเพิ่นมาลูกเพิ่นพญานาคตัวหน่อยเห็นมาแม่นแม่นแม่นมันแม่นความอีพ่อแม่นความอีพ่อน่ะเห็นมา378แม่นความอีพ่อนั่นน่ะ
เพิ่นเว้า
ครับพญานาค
โอ
อ๋อ
้
คักแท้วะ
เพิ่นมา
สุดยอดเนาะ
มัน แม่เพิ่นก็ แม่พญานาคเพิ่นก็ พ่นพิษอยู่หันได้อยู่หมองพ่นนั่นน่ะพ่นน้ำจะท่วมพ่นผมจะท่วมโตผมผู้ใดว่า
โอ้
พญานาคอยู่พ่น
บ่แม่นหลงลอยอยู่เบิดคืนบ่
โอ้ยว่าอาถรรพ์แห่งนายพญานาคสามตัวนี่สิศักดิ์สิทธิ์คักว่า
ครับ พ่นไสล่ะครับน้าตู้พ่นอยู่ไสล่ะตอนนี้
พ่นอยู่ทงหน้าครับอยู่ลุ่มๆพ่นอยู่ทงหน้า
ครับ สองตัวเพิ่นบอกตัวใดบาดนี้ครับเพิ่นบอกบ่
บอกคือกันสองตัวก็ได้
สองตัวก็ได้ครับพ่อเทือง
ครับสองตัวก็บอกคือกัน
คือดีแท้บาดนี้ เจ๋วเลยล่ะครับตัวไหนครับ น้าตู้
สองตัวนั้นผมว่า81นะครับ
ผมว่าหรือพญานาคว่าครับ
81
พญานาคว่า81 สองตัวนั้น
บ่ครับผม
ลูก
<laughs> นึกว่าแต่ผมว่า
พญานาคลูกพญานาคว่า 81
โอ้ลูกเพิ่น
โอ้ลูกพญานาค
ลูกเพิ่นว่า
ว่า 81
ครับ
ครับ
ส่วนตัว องค์ปู่พญานาคนั่นเพิ่นพ่นน้ำใส่โพน
ครับ
ปรากฏว่ามันเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยแม่นบ่นะตู้
ครับ
อยู่โพนนั่นครับผม คล้ายๆ
อืม
อาจจะเอาคือจังเฮาเอาน้ำไปสีจังซี่ครับผมมันก็จะขึ้นตัวเลขขึ้นมาจังซี่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ผมมาสิอา
กับบอกง่ายๆกับเพิ่นให้นะเนาะน้องตู้เนาะ
ครับผม
ปู่เพิ่นให้นั่นล่ะถึงมันจึง
ครับ
อืม
เพิ่นจึงเฮ็ดให้เห็นครับผม
ครับ
378กับ81ลูกเพิ่นบอกครับผมมีน้ำสำลูกเพิ่นว่าแม่นความพอนั่นล่ะแม่นความพอนั่นล่ะว่าซั่น378 378ว่าซั่นเอ้า ว่าจังไดอีกนะตู้
ก็ได้ว่าโอ้เจ้าคือพ่นน้ำคักตายแถวคุณสิท่วมพอก็สิแม่บ่ไหลได้ซั่น ผมก็เลยว่าเนาะผมสิแม่เราผมยัน
ย่านเจ้าของเมืองบ่ได้
ผมแม่บ่ไหลน้ำแห้งได้จะพ่นคักหลายผมก็เลยว่านะ
น้ำท่วมนาตู้เลยอายุจักปีล่ะครับนาตู้
ผมนั่น48ครับ
48อายุ48ปี
ครับ
เนาะครับเนาะพญานาคสามตัวคันถ่าย FC สิแปลก็บ่เป็นหยังเนาะครับพ่อเทือง
แม่น
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมันเห็นตัวเลขแล้วบ่ต้องแปลก็ได้เพราะว่าตัวเลขเพิ่นก็เห็นนั่นแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้ว
ครับ ครับผม
มีน้ำซ้ำลูกเพิ่นว่าแม่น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 ตัวเลขของพ่อน่ะว่าซั่น
แน่นอนเนาะ ลูกพญานาคนี่ส่ำไหนล่ะครับนาตู้ตัวส่ำใดกาวะ
โอ้ ลูกพญานาค ว่ามันหน่อยได้ลูกพญานาคซ้ำเป็นบาวซ้ำเสานี่ ซ้ำเสาเฮียนนี่
ส่ำ ส่ำเสาเฮียนนี่ใส่เบิ่ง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 
ครับ ซ้ำเสานี่
โอ้ โอ้อุลูดอยู่นี่บุ้ยบ่แม่นน้อยเด้อครับพ่อเทือง
พญานาค
บ่น้อยแล้ว
พ่อแม่นี่โตใหญ่กว่านี่พ่อแม่โตซ้ำนี่
อืม
โอ
ซ้ำเสาตัว้นี้
อู้เสาพี่อู้เสาน้อยเสาใหญ่
พุ่นน่ะ ครับผมท่านผู้ชมเบิ่งเอาพุ่นน่ะเสาบ่
อื ม
แต่ว่าสิขังคักจุดอกผมว่า
น้อยเด้
สีเขียวสีทองแตกแสงเลยบ่ครับ
ขังบ่ขังบ่ ถ้าขังบ่ขังบ่กล้าบอกเลข 378หรอก
อืม
378
378
ลูกเพิ่นยังมาว่าอีกว่า81
81
อืม อ่ะ
อุ้ยขอให้แสนแตกรวยยกช่องเนาะพอเทืองเนาะ
แต่ว่าสรุปแล้วนะตู้ก็บ่ได้ลอยน้ำตัว
บ่ครับผมก็ย่างขึ้นมาเลยครับผมเมียก็เด้อครับเลยผมก็เลยผมเมีย
ครับ
โอ
นะครับ ขึ้นมาวิโพธก็เลยผมเมีย
้ หน่วยแต่หลงลอยน้ำอยู่เราก็เราอยู่ในกลางบ้านบ่แม่นแนวได้เนาะ
ผมเมียขึ้นมา ผมเมียขึ้นมามานั่งว่าโอ้ฝันตัวนี้ฝันเห็นพญานาคตัวนี้ก็เลยว่านะครับ
ครับ
อ่ะครับผมได้ทั้ง3ตัวได้ทั้ง2ตัวเนาะครับผมเนาะเป็นองค์ปู่พญานาคมาบอกเนาะอ่ะเดี๋ยวให้แอดมินของเฮาเอาอันตัวเลขให้นะตู้ยกให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
ครับงวด
นี่เด้อครับท่านผู้ชม
ครับผมตัวเลขของนาตู้ครับ FC งวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2568ครับ378 378ครับตัดเลนเนาะครับเลข2ตัวนี่เป็น8181ครับขอให้มีโชคใหญ่รวยยกช่องครับ FC เมื่อนี้ครับย้านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ